สวนธนพัฒน์สกลนครสวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้นะครับทางสวนกำลังเคลียร์พื้นที่ ในมือถือนะครับต้องการเคลียร์รูปเก่าออก ก็เลยขอนำรูปนะครับรวมทั้งไฟล์วิดีโอเก่าบางส่วนนะครับมาอัพลง ในช่องของสวนไว้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับเป็น คูโบต้า DC-70 นะครับตัวนี้เป็น แบบกระสอบนะครับ สำหรับการเกี่ยวข้าวที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับชุดนี้ เกี่ยวข้าวนาปรังนะครับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับราคาข้าวในช่วงนั้นถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับ หมื่นละ ถ้าจำไม่ผิดประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อย ร้อยห้าบาทร้อยสิบบาทประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวนี้มันจะเป็น แบบกระสอบนะครับ DC-70 ก็คือเกี่ยวพออยู่ในอุ้มแล้วก็จะถ่ายลงมา ในกระสอบอีกทีหนึ่งนะครับก็จะ ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงพอดี ชุดนี้ของ ทีมงานนะครับก็ อยู่ในหมู่บ้านด้วยกันพอดีเขามีรถตัวนี้ก็ ช่วย ใช้บริการกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันจะเพิ่มงานให้กับเราเพราะว่ามันจะใส่กระสอบแล้วก็บรรทุก ไปที่ท่าข้าวนะครับก็จะ ต้องมาเทข้าวกันเองนี่ก็จะเป็นลูกชายนะครับก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีในช่วงนั้น ก็ช่วยกันขนข้าวลากข้าวไปนะครับแล้วก็ เทแล้วก็เก็บกระสอบกลับมานะครับจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนกับอุ้มนะครับคือจะใส่รถเลยแล้วก็เอาไปลงนะครับ